ตาย เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ดีไม่ว่าดีเว้ย โอ้ยเฮียเกือบตายกูเนี่ย ไปเลยคนตายไปแล้ว กระเติบทิ้งไปแล้ว มีในน้ำนะฮะ
<laughs>
โอ้ยเนาะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตาย ไอ้เหี้ยไอโอยิงกูไอ้อ้วน รู้ไหมว่าคนที่จะตายน่ะ คือกูครับ ไอ้เวร
โทษครับ
ในรถมันไม่เป็นอะไรหรอกนะดอม
ไปอยู่ในรถไป
แต่นอกรถเนี่ย ไม่มันอยู่ในรถต้องเป็นคนขับเท่านั้นครับมันมีแค่ที่นั่งแค่ข้างบนไม่ได้มีที่นั่งไอ้นี่
แล้วก็ไปเป็นคนขับให้เขาเขาอยู่ข้างบน
ไม่เป็นไร กูอยู่
มีคนอยู่ใต้ตีนเรา เพราะเขาเปิด 3D Sound อยู่เขาเลยได้ยิน เออเราสร้างฐานข้างบนนี้ได้ป่าวะ เฮ้ยได้
ไม่ได้ค่ะไปได้แล้ว
<laughs> ได้
วงไม่ได้อยู่ตรงนี้ลูก
ไม่ใช่
จะเล่นอะไรจะเล่นเหมือนเดิมเหรอ
<laughs> ก็รู้
โอ้ยปวดหัวว่ะ ตกไปตายนะพูดเลยจังหวะเนี้ย
ใช่ เธอสร้างหลังคาให้หน่อยเขาสร้างฐาน
อายละ
เดี๋ยวเธอสร้างหลังคาเขาเอ้ย
ชิบหายขออภัย เอ้าไอ้เหี้ยขังตัวเอง
ไปเลยลูกไปเลย พ่อสร้างนี้ให้อยู่ พอมีรันแมทให้ไม่เป็นไร ตายก็คือตาย เฮ้ยลูก ลาก่อน
ไอ้สัตว์
<laughs> แม่งมีคนมาทำลายฐานเรา
โอ้ย
<laughs> ใครแม่งยิงใครแม่งมาทำลายฐานเราวะเหี้ย
ขอร้องนะเสร็จสิ้นคำว่ามีรันแพดอะคือนี่ก็มีไงแล้วนี่ก็กูวางไม่ได้กูรู้ตัวแล้วว่ากูจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
<laughs> ใครแม่งยิงฐานวะ
มันขึ้นมาบนยาน
ไอ้เหี้ยมึงรู้แก้วกูอะ ไอ้ห่า
โอ้ยไม่รู้ก็บ้าแล้ว
<sighs> ปวดฉี่ มา ไปได้เลย เสร็จแล้วเนี่ย ชาร์จแบตรอแล้ว
อืม
เออ <coughs> ไม่รู้แฮะ คนเล่น Zero Build เยอะกว่าหรือเปล่า
คงงั้นค่ะ
อืม เพราะคนมันคงรำคาญการสร้างกันเยอะเอาจริง นะอาจจะไม่รำคาญหรอกคงมีแค่เขาแหละที่รำคาญ ปกติเขาไม่ค่อยสร้างไง
อืมจ้ะ อืม
อืม
อืมอืม
ลงไหนดีครับปักได้เลย
จะได้ไปดูไอ้ป้าย
ถ้าให้เลือกระหว่างเบิร์ดกับ
โอ้
MK เขาคงเลือก MK
เอา
แต่ MK มันดีดมัน แรงไม่เท่าเบิร์ดเนี่ย
มันไม่ดี
แรงไม่เท่าเบิร์ดเบิร์ดมันดีดแต่แรง ถ้าเรื่องความแรงเขาว่าเขาให้เบิร์ด ถ้าเรื่องความนิ่ง ชิวๆ เขาให้ MK ดีกว่า
โอ้ยหนาว ไอ้เหี้ยหนาว
MK ที่มีเป็ดนะครับ
ฮะ ไอ้เหี้ยข้างนอก22 องศากูเปิด27กูหนาว28ก็ได้ อยู่ที่เย็นไม่ได้ที่แปลว่าอยู่ไม่ได้จริงๆ จะตายให้ได้
อืม เพราะว่าเธอต้องชินให้ได้แล้วนะครับสู่ที่เรียน
อย่างที่บอก
ไม่งั้นไปต่างประเทศยากครับ
กล้ามเนื้อมันน้อยค่ะ
มันเป็นการฝึกกล้ามเนื้ออย่างหนึ่งครับ
คือถ้ากล้ามเนื้อมันเท่าเดิมอ่ะไม่เขาไม่หนาวง่ายขนาดเนี้ย
เราเชื่อว่ากล้ามเนื้อเท่าเดิมเธอก็ยังหนาวอยู่
อ่าปกติไม่ขนาดนี้เขากล้าพูดได้เต็มปากอ่ะ
อืม เชื่อดีไหม
จริง
อืมเชื่อก็ได้ หนุกไหมหนุก ตายไปแล้วเนาะ ไม่มีรถไม่มีป่าถังเนาะ
ๆไม่มี
แล้วก็ไม่มีรถ
อ๋อ
บัสเนาะ
ยังไม่ได้ดูไม่ดูพอดีเห็นยิงกันก็เลยออกมายิงก่อน
อ๋อมีรถบัสว่ะ คิดว่าแผ่นเหล็กมันจะสามารถกันรถถังได้ปะ
ได้ดิแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
โอเคน้ำมันจะหมดต้องไปเติมน้ำมัน ไปลูกไปเติมน้ำมันกันก่อน ไปไหนอะอยู่ไหนอะ ตรงนั้นมีน้ำมันปะ
ไม่มี <laughs> ก็เนี่ยเดินเลยเดินมาดูเนี่ยว่ามีไหม โอเค
มันไถได้หมดเลยเอ้ยเอ้ยนั่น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 มันนั่นมันนั่นมัน
อันไหนฟะเราไม่เบรกก่อนด้วยนะประเด็น บ๊ายบาย คนเราอ่ะมัน ควรจะเบรกให้เสร็จก่อนนะฮะก่อนจะ ไปไหน โอ้ย ขับเองก็ได้ไปทางไหนไปนู่นเนาะ
ไปหาปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไปปั๊ม
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมกูคุ้นๆเหมือนแถวนี้มันมีน้ำมันไม่ใช่เหรอวะ
เหรอเออ อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้
มีคนนะ
เออโห โอ๊ย
แป๊บนึง มีคนเติมไป
โอ้ยมันเติม มันไม่ตรง
มันไม่ตรงแต่กูเห็นคน แล้วคนก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้มันไม่ถึง หึ ความอยากเล่นรถบัสปะ
ใช่
แล้วเป็นยังไง อุ้ย
เออ
ตาย เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ดีไม่ว่าดีเว้ย โอ้ยเฮียเกือบตายกูเนี่ย ไปเลยคนตายไปแล้ว กระเติบทิ้งไปแล้ว มีในน้ำนะฮะ
<laughs>
โอ้ยเนาะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตาย ไอ้เหี้ยไอโอยิงกูไอ้อ้วน รู้ไหมว่าคนที่จะตายน่ะ คือกูครับ ไอ้เวร
โทษครับ
ในรถมันไม่เป็นอะไรหรอกนะดอม
ไปอยู่ในรถไป
แต่นอกรถเนี่ย ไม่มันอยู่ในรถต้องเป็นคนขับเท่านั้นครับมันมีแค่ที่นั่งแค่ข้างบนไม่ได้มีที่นั่งไอ้นี่
งั้นก็ไปเป็นคนขับให้เขาเขาอยู่ข้างบน
ไม่เป็นไร กูอยู่ กูชิลมากกับการไม่กูชินแล้วกับการเป็นสนามอารมณ์ กูชินไม่รู้จะชินยังไงละจะเป็นชินใหม่แล้วเนี่ย
จริงไหม
โอ้โห มาดิ
โอ้โห ซีโฟ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอากระสุนนี้ไปเขารู้ว่าเธอต้องใช้แน่
ได้ยินเสียงคนเดิน ไม่มีหิวแล้วนะ
ไม่เหรอ ขับขึ้นเนินกัน
ดอม กูเก็บไฟ ดีนะไม้ไม่ฟาดหัวกูอะดอม
นี่ไง มีคนอยู่ตรงเนี่ยระวังระวังระวัง เขาสั่งอยู่เขาส่ง
เย็ดแม่ ตรงนี้นี่ตรงไหน
เอารถ
อ้าว
บัสเข้าไปแล้ว
เอออ่ะลองมัน อึบ ไปด้วยกันเนี่ยแหละไอสัตว์ สนุกดี กูอยู่บนรถกูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คนที่มีคือมึง
เพราะมึงก็จะลงไม่ได้
ใช่แล้วมันจะหมดละ เอาเลยมึงเอาเลยมึงเอาเลยฮะมง โอ้โอ โอ้ย กูก็ตลอดแหละไอ้เหี้ย สนามอารมณ์ชั้นเลิศเนี่ย
โอ้ กรอบมันแตกกรอบมันแตก
โอ้ยเหี้ย ว้าย
โอ้ยเหี้ยมิตตี้อื่นแจมซ่า
สนุกจัง
ไอ้เหี้ย
เหลือ 3 ตีสุดท้าย
เขาว่าแบบไม่มี building มันน่าจะสนุกกว่าหรือเปล่าไม่รู้ดิแต่มี
นะ
building มันดูวุ่นวายยังไงไม่รู้แฮะ
อ้าวก็หนุกดีนะ
ใช่มันก็หนุกอีกมันก็สนุกไปในอีกแบบหนึ่ง
เปล่ามันสะใจเวลามึงสร้างมึงสูงแล้วมึงโดนทุบแล้วร่วงมาตายห่าน่ะ สมหน้า
โดน RPG นะนำวิถียิงลงมาตายห่า โดน C4 แปะตายห่า
ก็ไม่มีใครเอารถถังมานะ
ใช่ก็มีนะแต่มันดูเหมือนว่าจะระเบิดไปก่อน
อืม เสียดายตานั้นจังมันก็ตาตะเกียแหละ ฆ่าไปเยอะสุดแล้วมั้งฆ่าไป6
ตบมือให้
พอแค่เปิดเกมมากูก็กระทืบไป4ตัวแล้ว ว่าพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันมาบวกอะไร
เป็น <laughs> ทำอย่างกับไม่เคยบวก ผมเลี้ยงชอบเลี้ยงหมาพันธุ์ใหญ่
ก็บอกเขาไปว่าตัวที่ถ่ายช็อต
อืม
<laughs> ยากตรงไหนเนี่ย
กลัวคนไม่รู้ไงคนไม่ค่อยดูช็อตหรอกมั้ง อาจจะดูแหละแต่ดูน้อย ส่วนใหญ่ดูเกมเพราะแนวเกี่ยวกับเกมแล้วถ่ายหมาได้ไงก็อิสระ จริงๆแนวผมไม่ได้เกี่ยวกับเกมแนวผมอิสระ <laughs> ผมทำอะไรก็ได้มันแล้วแต่ว่าวันนั้นผมอยากทำอะไร อารมณ์นะ อารมณ์ดีเพราะมีความสุขเห็นละ
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง มีในบ้านตัวหนึ่ง
มีข้างนอกตัวหนึ่ง แต่เอาในบ้านก่อนก็ได้
ในบ้านไม่ออกมาให้เห็นหน้าเลย
ดูในบ้านให้หน่อย
ไม่เห็นแล้ว ล้ม โอ้ยหนอสงสารว่ะ มีอีกตัว
เอาเลยครับ จากการเลยครับคนนี้ของคุณ เพราะว่า ลูกซองแบบรัวโหด
ตัวอะไรอีกแป๊บนึง
เฮ้ยนี่มัน Combat Assault เหรอเฮ้ยเอามาลองเล่นดิ วงไม่ค่อยไกลเขา70แล้วครับเก็บไว้ก่อน
เต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอ ต้องตีเตียงอะตอนนี้ เอา NPC มันอยู่ไหนอะ
โอ้ my god โอ้ย C4 6อันละพอใจ
เก็บไปแล้วใช่ไหม
เก็บไปแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
NPC ขาย C4 ให้อีก
โอ้สุดยอด ไหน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  เออนั่นไม่พอนี่หว่า เอาหัวปีมาให้เขาหน่อย
เอาไหม
ไม่เอา
เอา
เธอเอาสีฟ้า
โอ้ยนอนระบบ
เออ
ฝาก
NPC ขาย C4 อย่างงี้สนุกนะฮะ เชี่ยกูตกใจหมดอีกาโง่ อันนี้มาดีกว่า ดัมมันรัวกว่าถึงแม้มันจะไม่แรงแต่รัวแป๊บเดียวก็ตายได้ ปั๊มมันใช้ความ แม่นยำแต่ดัมมันรัวๆได้เลย เพราะว่า quest Resistance มันเสร็จแล้วไงมันกู้ไออันนี้ออกมาได้แล้วไงกู้กัน building ออกมาได้แล้ว
ก็ใช่ ศพใครเนาะ
ศพใครเนาะ รู้ไหมว่าศพใคร มีคนอยู่ใต้ตีนเรา เพราะเขาเปิด 3D Sound อยู่เขาเลยได้ยิน เออเราสร้างฐานข้างบนนี้ได้ป่าวะ เฮ้ยได้
ไม่ได้ค่ะไปได้แล้ว
<laughs> ได้
วงไม่ได้อยู่ตรงนี้ลูก
ไม่ใช่
จะเล่นอะไรจะเล่นเหมือนเดิมเหรอ
<laughs> ก็รู้
โอ้ยปวดหัวว่ะ ตกไปตายนะพูดเลยจังหวะเนี้ย
ใช่ เธอสร้างหลังคาให้หน่อยเขาสร้างฐาน
อายละ
เดี๋ยวเธอสร้างหลังคาเขาเอ้ย
ชิบหายขออภัย เอ้าไอ้เหี้ยขังตัวเอง
ไปเลยลูกไปเลย พ่อสร้างนี้ให้อยู่ พ่อมีรันแมทให้ไม่เป็นไร ตายก็คือตาย เฮ้ยลูก ลาก่อน
ไอ้สัตว์
<laughs> แม่งมีคนมาทำลายฐานเรา
โอ้ย
<laughs> ใครแม่งยิงใครแม่งมาทำลายฐานเราวะเหี้ย
ขอร้องนะเสร็จสิ้นคำว่ามีรันแพดอะคือนี่ก็มีไงแล้วนี่ก็กูวางไม่ได้กูรู้ตัวแล้วว่ากูจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
<laughs> ใครแม่งยิงฐานวะ
มันขึ้นมาบนยาน
ไอ้เหี้ยมึงรู้แก้วกูอะ ไอ้ห่า
โอ้ยไม่รู้ก็บ้าแล้ว
ปวดฉี่ มา